สำหรับคลิปนี้ครับผมลองเอาน้องฉลามเชอร์เบทนะครับมาตีมังกรดูนะ มาดูกันว่า damage ที่ทำนะครับจะได้เท่าไหร่นะ ทีมตีมังกรของผมนะครับก็ประกอบด้วยนะครับดักช็อกนะครับฉลามเชอร์เบทนะครับชะเอม แวมไพร์แล้วก็ข้าวลายนะ ส่วนสมบัติที่ใช้นะครับจะเป็นหนังสติ๊กครับตำราแล้วก็นาฬิกานะครับ
A few moments later.
เนื่องจากชะเอมของผมนะครับใส่เป็น Attack นะครับผมก็ขี้เกียจเป็น cool time ด้วยนะครับผมเลยใช้ชะเอมนะครับ skill ครับตัวที่2นะครับต่อจากดักช็อกนะครับ นี่ครับ ดักช็อกเปิดก่อนนะครับตามด้วยชะเอมนะแล้วก็ฉลามเซอร์เบตนะครับข้าวลายแล้วก็แวมไพร์ครับ หนังสติ๊กรีพอดีนะครับ รอบที่2นะครับ ให้ดักช็อกเปิดนะครับ ตามด้วยชะเอมนะครับชะเอมทันนะครับรอบ2นะ ก็แวมไพร์ครับแล้วก็ฉลามเซอร์เบตนะครับแล้วก็หนังสติ๊กรี cooldown พอดีนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูน้องฉลามเซอร์เบตรอบที่3นะครับว่าจะอยู่ทนหรือเปล่านะครับ นิดเดียว โอเคให้แวมไพร์ไปกัดก่อนครับ โอเคครับฉลามเซอร์เบตไม่ทันนะ อ่ะ เหลือแต่ดักช็อกกับแวมไพร์นะครับ โอเคครับแวมไพร์ไปกัดอีกรอบครับ เดี๋ยวมาดูรอบสุดท้ายกันนะครับว่าแวมไพร์จะกัดทันหรือเปล่านะ อ่ะให้ตีไปก่อน ผมว่าน่าจะไม่ทันนะ แวมไพร์กัดไม่ถึงนะครับเนี่ยต้องเคลียร์ มอนก่อนนะครับโอเค มังกรเสกลูกน้องมาแล้วคือไม่ทันนะครับโอเคไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวมาดู damage กันนะครับ damage ก็ประมาณ 5,179,934 damage นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการตีมังกรนะ มังกรระดับเลเวล13นะครับ เดี๋ยวมาดู damage ของน้องฉลามเซอร์เบตนะครับนี่ครับเขาปาไป1ล้านนะครับ36,842 damage นะครับ มันมีอีกสูตรนะครับคือให้ชะเอมนะครับเสกลูกออกมาก่อนนะ แต่สูตรนั้นนะครับผมขี้เกียจเปลี่ยนท็อปปิ้งด้วยนะครับเลยมาใช้สูตรเดิมนะครับที่ผมเล่นตั้งแต่แรกๆนะ damage นะครับก็1,036,842ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับถือว่าพอๆกับลูกเกดดำเลยนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ